ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะคาราบาไปได้ หกต่อศูนย์ ในศึก Champions League รายละเอียดการทำประตูและผู้เล่นที่โดดเด่น อเล็กซิส แมคคาลิสเตอร์ เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในเกมนี้ โดยทำได้ สอง ประตู และได้รับการโหวตจากแฟน ๆ ให้เป็น Man of the Match โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ทำประตูได้จากลูกฟรีคิกที่เป็นการเล่นร่วมกันอย่างมีชั้นเชิงกับโดมินิก โซบอสไล ทำประตูที่ได้รับการชื่นชมมากที่สุดจากการลากลุยเดี่ยวจากครึ่งสนาม ผ่านกองหลังสองคนเข้าไปยิง เฟเดริโก เคียซาทำได้ หนึ่ง ประตู ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจสำหรับเขา เพราะเป็นการทำประตูต่อหน้าสแตนฝั่งเดอะค็อป ฟลอเรียนร่วมทำประตูได้ หนึ่ง ประตูในนัดนี้ด้วย เวอร์จิล ฟานไดค์แม้จะไม่มีชื่อเป็นผู้ทำประตู แต่เขามีบทบาทสำคัญอย่างมากโดยการทำได้ถึง สาม แอสซิสต์ สถิติและความเหนือกว่าในเกม ลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าอย่างเบ็ดเสร็จในทุกด้าน โอกาสยิง มีโอกาสยิงรวมถึง สามสิบเจ็ด ครั้ง เข้ากรอบ สิบเอ็ด ครั้ง ในขณะที่คาราบะมีโอกาสเพียง ห้า ครั้งเท่านั้น การบุกและการครองบอล ลิเวอร์พูลครองบอล ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์และมีการบุกที่อันตรายถึง แปดสิบเอ็ด ครั้ง ลูกเตะมุม ได้รับโอกาสเตะมุมถึง สิบสี่ ครั้ง ในขณะที่ทีมเยือนได้เพียงครั้งเดียว ผลกระทบต่อสถานการณ์ในรายการ Champions League ชัยชนะที่ขาดลอยครั้งนี้ ส่งผลให้ลิเวอร์พูลจบในอันดับที่ สาม ของตารางรูปแบบใหม่ ทำให้ทีมสามารถเข้าไปรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้โดยตรง หรือท็อป แปด โดยไม่ต้องไปเหนื่อยกับการเล่นรอบเพลย์ออฟอีก สอง นัด ประเด็นสำคัญและข้อกังวลเพิ่มเติม อาการบาดเจ็บต้องออกจากสนามตั้งแต่ช่วง สาม นาทีแรก ซึ่งสร้างความกังวลต่อแนวรับของทีม โอกาสของดาวรุ่ง ผู้เล่นดาวรุ่งอย่างรีโอ นาโล และทราโอนี ได้มีโอกาสลงสนามเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเกมนี้ด้วย มุมมองต่อผู้จัดการทีมหรืออาร์เน่สล็อต แม้ทีมจะชนะอย่างท่วมท้น แต่มองว่านี่เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลควรชนะอยู่แล้ว เนื่องจากคู่แข่งเป็นทีมระดับที่ต่างกันมาก และมีการตั้งข้อสังเกตถึงปฏิกิริยาที่ดูเรียบเฉยของอาร์เน่สล็อตในจังหวะที่เคียซ่าทำประตูได้
อาร์เนอร์ กับอาการบาดเจ็บของเจเรมีฟริมปอง และความเป็นไปได้ที่จะนำไปสู่การหาตัวแทนในตลาดซื้อขายนักเตะก่อนสิ้นเดือนนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะต้องพักรักษาตัวสักระยะหนึ่ง ถ้าคุณมีปัญหาและต้องออกจากสนามแบบนั้น มันมักจะบอกอะไรคุณได้หลายอย่าง รอดูกันต่อไปว่าในอีกวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เห็นได้ชัดว่า หากผู้เล่นได้รับบาดเจ็บแบบนั้น เขาคงไม่สามารถได้ลงเล่นในเกมกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้แน่ๆ เจเรมีลงไม่ได้แล้ว มาดูกันว่าเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันอย่างไร และมาดูกันว่าเจเรมีจะเป็นยังไงบ้าง เขาอาจจะลงเล่นวันเสาร์ไม่ได้ แต่บางทีเขาอาจจะลงเล่นได้ในอีกหนึ่งหรือสองวันถัดไป ตอนนี้เรามีตารางการแข่งขันสัปดาห์ละหนึ่งเกม ซึ่งโดยปกติแล้วจะหมายถึงอาการบาดเจ็บที่น้อยลง แต่ก็ไม่มีใครรู้ได้แน่นอนว่าจะเกิดอะไรขึ้นเช่นกัน เวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลเป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ทำแอสซิสต์ได้ถึง สาม ครั้งในเกมเดียวของยูฟ่า Champions League แม็กแอลิสเตอร์ยังชื่นชมวาตารุเอนโดกับผลงานในการลงมาเป็นสำรองในเกมนี้ ในฐานะแบ็กขวา หลังจากที่เจเรมีฟริมปองได้รับบาดเจ็บไปในช่วงต้นเกม ผมรักเอนโดนะ และผมก็ดีใจมากกับเขาจริงๆ เขาทำงานหนักมาก และเขาก็พร้อมช่วยเหลือเสมอเมื่อคุณต้องการเขา และเกมนี้เขาก็ทำแบบนั้นอีกครั้ง